สวัสดีกับวันหยุดด้วยนะครับ วันเสาร์นะ อากาศดีมากๆนะครับ ตื่นมาเนี่ยนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ไม่มีเมฆไม่มีฝนตกนะครับ แอบสายๆก็แอบร้อนนิดๆนะแต่กลางคืนก็นอนหลับสบายนะครับผม นี่จะบอกว่าไปรัวๆนะครับ ช่วงนี้เหมือนพี่ๆหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังมองหารถนะครับ กันนะครับ ไว้เที่ยวนะหน้าหนาวนะครับ ไว้กลับบ้านปีใหม่นะครับ โทรมากันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็เมื่อคืนนะครับ มีจองนะ Honda Accord 05 จากที่ไหน พี่รู้ไหม จากปัตตานีครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน แล้วเช้านี้ก็มีอีกหนึ่ง สายที่สองสายแล้วแหละนะครับ โทรมาแกเพิ่งวางสายกันนะครับ นี่เงินสดผมการันตียังไงก็จบเนี่ยวีออสเนี่ย นี่มั่นใจมาก <laughs> รีวิวเองอ่ะพี่ รีวิวเองอ่ะแล้วรถมันสวยอ่ะนะ สวยเป๊ะ สวยแบบสภาพเนี้ยบนะครับ เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราส่งมอบนี่นะ City กันนะครับ Honda City ซื้อเงินสดนะครับ แล้ว Vios นี่พรุ่งนี้ถ้าพี่เข้ามานะ ก็เงินสดนะครับ <laughs> ถ้าพี่เข้ามานะ เมื่อกี้ผมก็ลืมนะพี่เขาอยู่แถวไหนนะจำไม่ได้ อยู่ไม่ไกลหรอก นะ อยู่ไม่ไกลนะครับ แต่ลืมพี่ให้คุยกันแป๊บเดียวลืมแล้วนะทุกวันนี้คุยหลายคนอ่ะบางทีมันก็ลืมนะนี่ Accord อยู่นี่นะครับ พี่ชายเขาเรียกอะไรบังไหมถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยนะ ผมขออนุญาตเรียกพี่เดย์ไปก่อนนะครับ นะอยู่ปัตตานีเนาะ ให้ลูกโทรมาคุยจบเลยเห็นไหม คุยกันแป๊บเดียวง่ายๆนะครับ ชัดเจนนะพี่เขาก็โอนจองเลย นะครับนี่จองแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ จะมีพี่เขามาดู Mazda 2นะ Mazda 2 confirm นะครับ มาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่รับประกัน โม้ไปโม้สุดๆอ่ะช่วงเนี้ย <laughs> โม้จริงๆนะเนี่ยเห็นไหมคุยกันให้เรียบร้อยแป๊บเดียวโทรศัพท์อ่ะนะพร้อมออกรถโทรเลยครับพี่แป๊บเดียวคุยนาทีเดียวจบ นะมาดูรถเนี่ยก็ตรงปกจบนะเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยผมสังเกตดูนะมาอันนี้ไม่ได้โม้นะคือมาเห็นตัวรถมาทดลองขับมาดูนู่นนั่นนี่ก็จบนะครับ นะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะจบนะครับ ใครพลาดไมล์น้อยมาเอาคันนี้นะครับไมล์200,000หน่อยๆนะครับแต่ว่าสภาพเป๊ะนะล้อสวย นี่ผมยังอยากได้ล้ออยู่เนี่ย นะ <laughs> ล้อสวยนะนี่ มาด้า2นู่นอีกคันอ๋อพี่เขาจะมาดูคันสีขาวนะใครพลาดสีขาวก็มาคันนี้สีเทา นะ นี่ รั้วยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย มาได้ครับโทรนัดมาเลยนะครับนัดปุ๊บก็ เข้ามาดูรถได้เลยครับมาทดลองขับได้ที่นี่มีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับรถพร้อมใช้นะครับ พร้อมโอนให้ทันทีนะครับโอนลอยก็ได้ นะ หรือจะรอวัน ทำการก็ได้นะครับเดี๋ยวไปโอนให้เลยนะ หรือว่าใครไม่สะดวก อยู่ระยองอยู่ชลบุรีนะครับ อยู่หัวหินก็ไปส่งมาแล้วนะครับเมื่อวันก่อนนะ พี่แอนไปส่งเองกับมือเลยนะ มีรถคันเก่ามา turn ได้นะเช่นแจ๊สซิตี้มาขยับเป็น Honda CRV อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้รุ่นท็อปขับ4นะเราก็คุยกันไปด้วยระหว่างรอพี่เขามารับรถ นะอัปเดตให้ล่าสุด หรือว่าใครพลาด Vios ก็มา เป็นสาวก Honda ก็มาซิตี้ได้นะครับ ข้อดีของ City ก็คือได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ อันนี้ดีมากนะขอชมแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเบาะพับได้หรือเปล่านะ บางทีก็ลืมนะบางคันก็พับได้นะ นี่เห็นไหม รถก็อีกหนึ่ง รุ่นที่ได้รับความนิยมสูงนะครับง่ายใช้งานดีแถมประหยัดน้ำมันนะ นี่ Mazda 2 จอดตรงนี้นะครับ Mazda 2เนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันออปชันเนี่ย จัดเต็มรูปลักษณ์ดีไซน์ก็ตอบโจทย์นะครับแถมประหยัดน้ำมันด้วย นี่ Honda Jazz Jazz เราก็มีนะ GK เราก็มีตัวนั้นเราก็มีแต่เป็นสีเหลืองสีเปิดตัวของโฉม Minor Change จอดอยู่นี่เห็นไหม เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปขายถูกนะครับ ส่วนใหญ่ก็นิยมแต่งเห็นไหมที่เขาลงล้อแล้วเห็นไหม แจ๊สนะครับประหยัดนะขับง่ายใช้งานดีพับเบาะขนของได้ เห็นไหมส่วนใหญ่วัยรุ่นจะชอบไปทำงานก็ชอบนะครับมันอเนกประสงค์ ขนของได้ แล้วก็มาด้า2นี่แจ๊สอีกคันหนึ่งเห็นไหมเขาก็นิยมไปแต่งกันลงล้อนะเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะไปลงล้อก่อนเลยส่วนใหญ่ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแต่งขึ้นนะครับมันขับสนุกนะใช้งานดีแล้วก็มาด้า2นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า พับเบาะได้นะครับประหยัดน้ำมันขับสนุกช่วงล่างขึ้นชื่อรูปลักษณ์ดีไซน์ตอบโจทย์นะครับฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็ม เรียกว่าจัดเต็มอ่ะครบจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์เนี่ยสวยกว่าชาวบ้าน ผมให้โนหนึ่ง นะ ภายในเนี่ยโอ้โหเป๊ะนะให้ยืนหนึ่งเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในแถมประหยัด แต่ละรุ่นแต่ละค่ายก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะแล้วแต่คนชอบด้วย อย่างที่ผมบอกอะ ผมซื้อรถ เกรดรุ่นตัว J ก็ไม่ใช่ปัญหา ล้อกระทะก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราก็เดี๋ยวมาแต่งมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยอย่างคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็แต่งนิดๆนะสไตล์รถซิ่งตะมุตะมิ นะฮะ เอาไว้ขับไปเที่ยวกันปีใหม่ละนะครับอีก2 เดือนก็ปีใหม่แล้ว มี Paddle Shift นะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับทั้งแรงทั้งประหยัด นะพับเบาะขนของได้หรือจะมามิลาดก็ได้นะครับมิลาดคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ใครที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาก็ลองดูครับ แล้วเป็นอีโคคาร์ที่ให้ฟังก์ชันออปชันเยอะมากนะครับสำหรับมิลาดนะ ใครที่กำลังหารถ ไว้ขับ ชิลๆไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยชอบเกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันพับเบาะขนของได้อะไรอย่างเงี้ย นี่เลยฟังก์ชันออปชันก็ได้นะ แค่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัตินี่ผมก็ว่าเยี่ยมแล้วนะสำหรับ Fortuner ใครมีรุ่นเก่ามา turn ได้นะตัว 08 09 2010 11 12 มา turn นะครับมาขับตัว 2000 ไอเครื่อง 2.8 มาขับตัวเครื่อง 2.8 ขับ 2 นะ ขับสนุกนะครับเดินทางไกลนี่ฟินพี่เอ้ยเนี่ย 16 เนี่ยผมรอลุ้นหวย ถ้าผมถูกหวยผมก็ซื้อ Fortuner <laughs> อยากขับพี่เอ้ย นู่นเห็นไหมมีแต่คนใช้ ไหมรถยอดนิยมยอดฮิตนะครับทั่วบ้านทั่วเมือง Fortuner เนี่ยนะครับ ตอนนี้รอถูกหวยอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ Accord เนี่ย Accord รอก่อนรถเพิ่งเข้านี่ให้ดูรถเพิ่งเข้า สวยไหม บอกเลยว่าขับดีแล้วก็ประหยัด เครื่อง 2,000 ประหยัดยังไง ผมลองขับมาแล้วขับดีมากแอร์เย็นมาก นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันเอาเรื่องนะครับ วันนั้นผมขับเนี่ยได้12กิโลต่อลิตรกด Eco Mode ได้13กิโลต่อลิตร ขับไม่ได้ขับแบบประหยัดนะเหยียบ100 120 104นะ เนี่ยเห็นอย่างนี้ประหยัดนะผมยังตะลึงอ่ะ นะแล้วขับดีมากนะนุ่มนุ่มมากฟังก์ชันล้นนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมให้ความคุ้มค่าคุ้มราคา นะใน รูปลักษณ์ดีไซน์ก็ดูหรูหราดูแพงอ่ะ นะแล้วเป็นมือสองอ่ะราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันผมว่าราคาไม่แรงนะครับ ใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่ลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ตั้งนะครับโอเคเนาะ นิสสันอเมร่านะครับเนี่ย นะ สีดำไปแล้วเหลือสีขาวนะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะพี่ๆนะช่วงนี้ก็ขอความชัดเจนนะครับในการซื้อนะครับ ปรึกษาแฟนครอบครัวให้เรียบร้อยลูกเต้าแล้วบางคนอาจจะถามเพื่อนด้วยนะครับถามให้เรียบร้อยเลยนะครับถามเสร็จนะโทรมาได้เลย <laughs> ไม่ได้ว่าครับแต่ว่าอยากให้คุยกันง่ายๆนะครับมันชัดเจนแล้วก็จบเลยเนาะพี่เนาะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับไม่ ก็ยินดีนะครับ ยินดีหมดนะครับซื้อที่ไหนที่ happy โอเคนะน้องกิตก็พูดมาเสมอเนาะ ไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้แค่ดูติดตามก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าซื้อก็โอ้ยเยี่ยมเลยพี่ <laughs> เยี่ยมเลยนะครับ ตามนี้เนาะ ช่วงนี้นะครับใครขับรถเดินทางไกลนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปเที่ยวก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ วันหยุดยาวๆเนาะเนี่ย ร้านเปิดนะพรุ่งนี้ก็เปิดวันอาทิตย์นี่ พี่เขาน่าจะมาแล้วแหละหลบก่อน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับนี่เห็นไหม Forerunner ยังรอ เดี๋ยวเรารอส่งมอบก่อนนะครับขออนุญาตก่อนนะครับ มาพอดี <laughs>
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ส่งมอบเรียบร้อยครับผม happy แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีพี่ถ้าไม่ผิดพลาดนะพี่เขาจะมาดู Mazda 2นะครับแล้วก็ ถ้าพี่อีกคนว่างก็จะมาดู Vios นะครับมาดูกันจะจบไหมนะครับถ้ามานะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปหน้านะครับเอ้าพี่เข้าไปแล้วขอบพระคุณครับ <laughs> น่ารักมากๆครับพี่ทรงพลนะฮะ นี่ พี่ผู้หญิงโอ้ขับรถเก่งเลยนะครับนี่ สวยมากๆครับซื้อเงินสดนะฮะเติมน้ำมันให้เต็มถังเรียบร้อยนะครับ happy นะฮะไปเลย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับพี่ทรงพลแล้วก็พี่ผู้หญิงด้วยนะครับ เฮงๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ร้านก็เปิดนะแต่รู้ว่าไม่ได้เปิดนะครับใครจะมานะครับรบกวนนะครับโทรนัดมาได้เลยครับพี่ๆนะ 0852491987 0852491987 นะครับ แล้วก็ รับซื้อนะครับเนี่ยโล่งหมดละ โล่งนะครับเดือนนี้ขายดีมากนะครับ ขายดีนะครับแล้วก็รบกวนนะครับ รบกวนใครสนใจรบกวนโทรได้เลยนะครับพี่ๆนะรบกวนนิดนึงนะครับน้องกิตก็รีบขายนะครับจะได้ไปเที่ยวนะ หน้าหนาว นะครับ แล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้นะครับจบไม่จบเนาะถ้าพี่เข้ามานะจะมีมาด้า2นะครับมาจากชลบุรีแล้วก็ พี่คนผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนนะลืมพี่วีออสนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับประมาณนั้น โอเคครับเรียบร้อย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณ ไปแล้ว <laughs> พี่เขาน่ารักครับนี่ นะฮะอ่ะเรียบร้อยครับ ก็ใครสนใจนะครับ ลองมาดูได้ครับ มาดูมาทดลองขับได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนน้องกฤษ นะยินดีให้บริการเต็มที่นะครับไม่มาดูนะครับก็มีบริการส่งแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะครับ พี่เดย์นะครับโอนจองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาดูรถเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ ขากลับก็เอาขึ้นเทรลเลอร์ส่งให้นะครับปัตตานีอ่ะพี่คิดดู นะสุดยอดไหมอ่ะแบบนี้เลยนะสนใจก็คุยกันเรียบร้อยก็จบนะครับนี่เห็นไหมมาดูรถไม่ถูกใจก็คืนเงินจองครับผม นะแต่ส่วนใหญ่มาดูแล้วก็เรียบร้อยนะครับรับรถพร้อมเล่ม นะโอเคตามนี้วีออสอีกนิดเดียว